นี่คือชีวิตสุดแสนจะเรียบง่ายของชายผู้กุมบังเหียนของแบรนด์ high-end จากฝรั่งเศสอย่าง Dior Presented by brandname.com ชายผู้นี้มีชื่อว่า Jonathan Anderson ผู้ก่อตั้งแบรนด์ชื่อดังอย่าง JW Anderson และดีไซเนอร์มากความสามารถ ผู้ทรงอิทธิพลของวงการแฟชั่นแห่งยุค ในวิดีโอจะได้เห็นลุคที่สุดแสนจะธรรมดา แต่งตัวไม่แตกต่างจากนักท่องเที่ยวชาวยุโรปทั่วไป ที่กำลังยืนคุยโทรศัพท์สูบบุหรี่ เดินอยู่ใจกลางเมืองแฟชั่นโลกอย่างปารีสแต่ไม่มีใครแม้ที่จะมองเขาหรือจดจำเขาได้ ซึ่งวิดีโอนี้นายแบบเซบาสเตียน เฮดเบิร์กได้โพสต์ลงโซเชียลมีเดียส่วนตัว ไม่กี่เดือนก่อน โพสต์ของเขาถูกแชร์ไปอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นกระแสในโลกโซเชียล ไม่ใช่เพียงเพราะว่าเป็นวิดีโอของคนมีชื่อเสียงในโลกของแฟชั่น แต่เป็นเพราะว่าความไม่เข้ากันของรูปลักษณ์ระหว่างตัวตนของแอนเดอร์สันกับตำแหน่งหน้าที่ในฐานะผู้กำหนดทิศทางของแบรนด์ high-end ระดับโลก ชายผู้นี้คือผู้ชุบชีวิตของแบรนด์เก่าแก่อย่าง Loewe ให้กลับมาโลดแล่น ขึ้นมาเป็นหัวตารางโชว์ใน Paris Fashion Week เสื้อผ้าพิมพ์ลาย anagram ที่หลายคนคุ้นตาล้วนแล้วมาจากภายใต้การดูแลแบรนด์ของเขา ตลอดระยะเวลา 12 ปี เขาสามารถสร้างยอดขายหลักพันล้านดอลลาร์ต่อปี ให้กับบริษัท LVMH ซึ่งก็น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เบอร์นาร์ด อาโน เจ้าของ LVMH และลูกสาวเดฟิน อาโน ที่ดำรงตำแหน่งเป็น CEO Dior คนปัจจุบันเชื่อใจใน Jonathan Anderson และในที่สุดเขาก็ได้รับเชิญให้มาดำรงตำแหน่งเป็น Creative Director ของแบรนด์ Dior ผลงานแรกของเขาที่ Dior เปลี่ยนโลโก้ของแบรนด์โดยการนำโลโก้เดิมกลับมาใช้ ประเดิมคอลเลกชันแรก เสื้อผ้าผู้ชายซีซั่นซัมเมอร์ปี 2026 ในช่วง Paris Fashion Week เมื่อโชว์จบ คนทั้งหอพร้อมใจกันยืนปรบมือ ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีเยี่ยม และสามารถสร้างยอดขายได้มหาศาล แม้ว่าชื่อของแอนเดอร์สันจะเป็นที่รู้จักกันในฐานะแฟชั่นดีไซเนอร์อันดับต้นๆของโลก หากลองกลับมาถามเจ้าตัว เขากลับยืนยันว่าตัวเองไม่ใช่ดีไซเนอร์อย่างที่หลายคนนิยาม แอนเดอร์สันเคยให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร i-D ไว้ว่า ทุกครั้งที่ผมเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ผมชอบเริ่มจากสิ่งที่ไม่ใช่ตัวผม ผมชอบการแยกตัวออกจากงาน สิ่งที่ผมทำจริงๆ คือการคัดสรรมากกว่า ผมคัดสรรผู้คน ผมคัดสรรแคมเปญ คัดสรรร้านค้า แล้วก็คัดสรรการ collab ต่างๆ มันเป็นเรื่องของการหยิบฉวย สิ่งต่างๆ มาจัดระเบียบในทิศทางที่ดู make sense ที่สุด สิ่งที่คุณต้องทำคือการจัดระเบียบวัตถุให้ออกมาเป็นทรวดทรงโครงร่างที่คุณรู้สึกว่าใช่ ผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำอยู่คืออะไรแบบนั้นแหละ